สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว เกตติ้งครับ ตะแกรงน้ำล้นนะครับรอบสระว่ายน้ำ เป็นแบบ ABS นะครับ ABS สีครีมนะครับตัวนี้เป็นแกนเดี่ยว ABS สีครีมแกนเดี่ยวแบบนี้มีทั้งหมดอยู่ 3 ขนาดด้วยกันมีขนาดตัว ความกว้างนะครับ จากหัวไปท้ายเนี่ยนะครับ 20 เซน 25 เซนแล้วก็ 30 เซน ABS สีครีมนะครับแกนเดี่ยว มี 20 25 30 นะครับ ตัวนี้ ในตัวอย่างนี้จะเป็นรุ่น 25 เซนนะครับ 25 เซน นะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีตัวที่เป็นซี่เป็นซี่แบบนี้ครับคือเอานำมาเสียบกันเนี่ยนะครับทั้งหมด 1 เมตรเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด 42 ชิ้นด้วยกันนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ 42 ชิ้นเอามาเสียบต่อกันแบบนี้นะครับ ข้อดีของ แบบแกนเดี่ยวนะครับถ้าเทียบกับแกนคู่นะ เขาจะมีข้อดีตรงที่ การยืดหยุ่นนะ มันจะ ให้ตัวได้นะครับเวลาเราเข้าโค้งนะครับเป็นมุมต่างๆเนี่ย ใช้ดีใช้ง่ายครับตัวนี้ผู้รับเหมาชอบตัวนี้ นะครับแล้วก็ถึงว่ามันจะเป็นแกน แบบแกนเดี่ยวนะครับแต่มันยังมีความ แข็งแรงนะครับ ตัวความหนาของตัว เกตติ้งตัวแกนเดี่ยวเนี่ยนะครับความหนาตัวนี้นะครับ 3.3 เซนนะครับก็ถือว่าหนามาก ข้อดีของ material วัสดุตัวนี้ ABS ครับ ABS ก็จะเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแกร่งนะครับมีความแข็งนะครับ ใช้งานได้ยาวนานกว่าในเรื่องของสีในเรื่องของความซีดนะครับ จากแสงแดด ABS ก็จะทนได้ดีกว่านะครับตัวนี้ นะ สวยๆเลยนะครับตัวนี้สีครีมแกนเดี่ยว ABS ครับ มีทั้ง 20 เซน 25 เซน 30 เซน นะครับ1 เมตรมี 42 ชิ้นใครชอบงานแบบอย่างนี้ครับเข้ามุมดีๆนะครับให้ตัวดีๆแบบนี้นะครับ เกตติ้งรอบสระว่ายน้ำครับต้องเป็น ABS นะครับแกนเดี่ยวแบบนี้นะครับ ตอนนี้มีราคาส่วนลดพิเศษในหน้าเว็บไซต์นะครับลองเข้าไปดูนะครับ หนาๆแบบอย่างนี้ครับวัสดุ ABS แบบอย่างนี้นะครับสีครีมเป็นสีที่นิยมมากที่สุดครับ เราจะติดตั้งเดี่ยวๆหรือจะเอาหินมาวางทับอีกทีก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ตัว ABS ก็จะมีข้อดีครับก็ ถึงแม้ว่าวางเดี่ยวๆก็ สีไม่ได้ซีดง่ายนะครับเหมือนวัสดุที่เป็นพลาสติกชนิดอื่นนะฮะ เกตติ้ง สีครีมแกนเดี่ยวครับ ABS สำหรับใครชอบนะครับ งาน ABS นะครับแต่เป็นสีอื่นนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับเกตติ้ง ABS แกนเดียว สีครีมครับ สวยๆแบบอย่างนี้ครับราคาพิเศษต้องที่ WinwinPool เท่านั้นครับ